เปิดแคตตาล็อก Honda X-ADV และ Honda XL750 TRANSALP รุ่นไหนน่าเล่นและน่าขี่มากกว่ากัน หากจะว่าไปแล้วมันน่าเล่นทั้งสองรุ่นแหละครับ ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนสำหรับการตัดสินใจ และยังมีราคาค่าตัวที่ต่างกัน X ADV 425,000 บาท XT 750 389,000 บาท มีดีที่ไม่ต่างกัน แต่ต่างที่รูปแบบหน้าตาของตัวรถ เป็นม้าศึกในบล็อกคลาส 750 ซีซีทั้งคู่ แต่ทว่าเครื่องยนต์นั้นเป็นคนละบล็อกนะครับ ใช้ทดแทนกันไม่ได้ เป็นพาราเรลทวิน 2 สูบเหมือนกัน แต่ของ XT 750 จะใช้แคมแบบ uni cam overhead cam 8 วาล์วส่วน X-ADV 750 เป็น single overhead camshaft 8 วาล์วทั้งสองรุ่นนี้ถูกจัดวางไว้ในประเภทของ Adventure Bike เหมือนกัน ถึงกระนั้นรูปแบบของตัวรถเรียกว่า มีความต่างกันโดยสิ้นเชิง อีกทั้งสไตล์การนั่งขับขี่ก็มีความแตกต่างกัน คือสนุกสบายคนละแบบว่างั้นเถอะสำหรับข้อมูลโดยละเอียด ทางช่อง MOTOBIKE SOLO เคยลงไปแล้ว ในคลิปก่อนๆนะครับ คลิปนี้จึงจะไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดข้อมูลของทั้งสองรุ่นนี้ แต่จะพูดถึงว่าตัวไหน ที่มีความน่าเล่นกว่ากัน แบบภาพรวมๆ โดยนำข้อมูลมาเทียบกัน มิติตัวรถ ท่าทางการขับขี่ รูปแบบสไตล์ของรถถึงแม้จะเป็นสาย adventure bike แต่ก็มีความแตกต่างกันทั้งตัวรถ และท่าทางในการขับขี่ อย่างที่กล่าวมาในตอนแรกนั่นแหละครับ ว่ามันมีความน่าเล่นพอๆกันแบบว่าถ้าเลือกพี่ก็เสียดายน้อง เริ่มกันที่ X-ADV750 กันเลยนะครับ ม้าศึกรุ่นนี้เป็น adventure ที่ออกมาในแนวทางของความเป็น extreme มากกว่า เน้นความสะดวกสบายในการขับขี่อีกรูปแบบหนึ่ง จะเห็นว่ามีระบบคลัตช์คู่ DCT ให้มาด้วย อีกทั้งรูปแบบของตัวรถนั้นมีกลิ่นอายของความเป็นบิ๊กสกูตเตอร์คลุกเคล้า มาด้วยขนาดวงล้อหน้า 17 นิ้ว และหลัง 15 นิ้ว มีโหมดในการขับขี่ให้เลือก 5 โหมด นั่นหมายความว่าผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดสำหรับการขับขี่ได้หลากหลาย และอย่างที่บอกหากจะว่าไปแล้ว บนความเป็น adventure ผสมกับความเป็น extreme อยู่ในตัว การที่จะพาไปลุยบนเส้นทางที่โหดๆนั้นคงลำบากมากกว่า แม้ว่าตำแหน่งการวางของเครื่องยนต์จะสูงจากพื้นที่ 135 มิลลิเมตร ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะสูง แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ XL750 นั้น ตำแหน่งเครื่องยนต์วางเอาไว้สูงจากพื้นถึง 210 มิลลิเมตร ซึ่งสูงมากกว่า มันจึงเหมาะในการลุยไปบนเส้นทางที่โหดได้ดีกว่า แต่อย่างที่บอกว่ารูปร่างของ X-ADV750 นั้นออกมาในสไตล์ของ Big Scooter และเครื่องยนต์เป็นระบบ DCT มันจึงเน้นการนั่งขับขี่ที่ต้องการความสะดวกสบาย สำหรับการเดินทางมากกว่าการพามันออกไปลุยในเส้นทางที่โหดๆเรียกว่ามีความนิ่มนวลบนเส้นทางของยางดำและถ้านึกสนุกขึ้นมามันก็สามารถลุยไปทางลูกรังดินแดงวิ่งให้ฝุ่นคลุ้งได้ แต่คงไม่ใช่พามันไปลุยบุกป่าฝ่าดง ถ้าจะว่าไปแล้ว ถ้าเปรียบกับรถยนต์ของ Honda มันก็ออกมาในแนวของ SUV CRV นั่นแหละครับ ในขณะที่ความสะดวกสบาย เทคโนโลยีต่างๆ ทาง Honda ก็จัดมาให้เต็มข้นล้นทะลักเลยล่ะครับท่าน และสามารถใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส น้ำหนักของรถอยู่ที่ 236 กิโลกรัมตามข้อมูล จะเห็นว่ามันค่อนข้างมาก ดังนั้นถ้าจะลุยจริงๆ ก็คงเป็นเรื่องที่ยาก เพราะน้ำหนักตัวที่มากกว่าของรถ แต่นั่นแหละก็แลกมากับความสะดวกสบายที่ติดมากับรถที่มากกว่า ความสูงจากพื้นของตัวรถ 1475 มิลลิเมตรนั้น ไม่มีปัญหาในการนั่งควบคุม เพราะความสูงของเบาะเพียง 795 มิลลิเมตร ผู้ขับขี่จึงนั่งกุมบังเหียนบนหลังมันได้สะดวกสบาย ไม่มีปัญหาในการนั่งขับขี่ แต่ก็สะดวกสบายกับความกว้างของเบาะนั่ง มิติในการนั่งขับขี่นั้นไม่มีปัญหา และหากขับขี่บนเส้นทางยาวๆนั้น ขุมกำลังตอบสนองพละกำลังได้เหลือเฟือ แถมยังมีโหมดให้เลือกได้ตามจริตของผู้ขับขี่ ก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทาง และสภาพอากาศ เสียงเครื่องยนต์ออกในแนวนุ่มๆ ไม่ใช่แบบเสียงห้าวๆโหดๆ เรียกว่าเสียงเครื่องยนต์มัน เพราะพริ้งมีความเลื่อนรูหู ทุกอย่างเดิมๆ standard นะครับ ไม่เปลี่ยนท่อ ครับนี่เป็นบางเสี้ยวบางมุมมอง และเป็นการเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเองทั้งหมดนะครับ หลังจากอ่านข้อมูล ก็มาสรุปคร่าวๆของทั้งสองรุ่น เพราะการเลือกซื้อนั้นที่สุดแล้ว ย่อมขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ ของแต่ละท่านเป็นสำคัญ คลิปนี้จึงเป็นเพียง ความรู้สึก หลังจากได้ศึกษาข้อมูลจากการเปิดแคตตาล็อก แล้วมานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านไหนมีข้อมูลอะไร ก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพหน่อยเด้อครับ Honda XL 750 Trans 2 Gen 4 สานต่อตำนานสิงห์สั่งป่า คราวนี้มาถึงม้าศึกสายพันธุ์ลุย ที่ผมเองมองว่ามันมีความคุ้มค่า โมเดลนี้เป็น gen ที่ 4 ของสายพันธุ์ Transalp นะครับ ที่ลุกขึ้นมาสานต่อตำนานของเผ่าพันธุ์ และถอดขุมพลังรูปแบบสูบ V-twin ทิ้งไป แล้วแทนที่ด้วยขุมพลังใหม่แบบ inline twin ซึ่งเป็นคนละแบบกับต้นตอของสายพันธุ์ที่เคยมีมาในอดีต และเป็นตำนานมายาวนานของสายพันธุ์ที่ชื่อ Transalp คือรหัส XL750 Transalp โดยรุ่นปัจจุบันเป็นเจเนอเรชันที่ 4 ของสายพันธุ์นี้ และเป็น gen ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ชนิดที่ว่าล้างบางรูปแบบ V-twin และรูปร่างหน้าตาของตัวรถใหม่ทั้งหมด และคือการก้าวสู่ยุคใหม่ของสายพันธุ์นี้ ในขณะเดียวกันจะเห็นว่า เครื่องยนต์บล็อกใหม่แบบพาราเรลทวินนี้ Honda ยังใช้ระบบแคมเดี่ยวแบบ Uni Cam ซึ่งไม่ใช่ twin cam นะครับ คล้ายกับระบบที่ใช้ในรุ่น CRF 450 และ Africa Twin 1100 หลายอย่างมันอาจจะดูยังอั้นๆในทีท่าเพื่อรอการพัฒนาต่อไปแต่ก็ได้เรื่องค่าตัวที่สามารถกดค่าตัวให้เป็นเรื่องที่ง่ายต่อผู้บริโภคสำหรับการตัดสินใจ ถ้ามองถึงภาพลักษณ์ต้องบอกเลยว่ามันมีความโดดเด่น เรียกว่าเข้าตาของเหล่าสาธุชนคนชอบม้าศึกในรูปแบบนี้เป็นอย่างมากทีเดียว อีกทั้งหากจะเทียบกับความเป็น adventure bike ตัวจริงกับ X ADV 750 บอกเลยว่า XL 750 Transalp มีความเป็น adventure bike ที่เต็มตัวเต็มสไตล์ที่มากกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นบล็อก 750 แต่ก็มีความเป็น compact bike ทั้งเครื่องยนต์และรูปร่างมิติต่างๆ ด้วยน้ำหนักตัวที่มีน้อยกว่าที่ 208 กิโลกรัมวงล้อหน้าขนาด 21 นิ้ว หลัง 18 นิ้ว และตัวรถมีหนักที่เบาควบคุมได้ง่าย และสามารถพาลุยไปบนเส้นทางที่สายโหด ได้คล่องตัวกว่า ความสูงของตัวรถจากพื้นอยู่ที่ 1475 มิลลิเมตร ซึ่งก็เตี้ยกว่า X ADV 750 เล็กน้อย ในขณะที่ความสูงพื้นถึงแคร้งอยู่ที่ 210 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าวางไว้สูงที่เหมาะกับการลุยไปบนเส้นทางได้ดีกว่า ดังนั้นจากข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักรถที่เบาส่วนสูงไม่สูงมาก เครื่องยนต์วางในตำแหน่งที่สูง จึงทำให้ดูเป็น adventure bike ได้อย่างเต็มตัวกว่า X-ADV แน่นอนว่ามันก็ใช้ได้ทั้งทางดำทางฝุ่น ส่วนเรื่องของความนุ่มนวลอาจจะมีน้อยกว่าเมื่ออยู่บนทางดำ แต่ถึงอย่างนั้น เพื่อความเร้าใจในการนั่งกุมบังเหียน ก็ยังมีโหมดของการขับขี่ให้ถึง 5 โหมด นอกจากนี้เทคโนโลยีที่มีให้เพียบล้นดีกรีเหมือนกัน และยังมีระบบใหม่ที่ Honda เรียกว่ากลไก Vortex Airflow Float Vortex Airflow Duct แบบใหม่แบบเดียวกับใน CB 750 Hornet ถูกนำมาใช้เพื่อให้ลักษณะการขับขี่ โดยตรงตลอดช่วงตั้งแต่การเปิดปีกผีเสื้อจนถึงช่วงรอบต่อนาทีสูง จะเห็นว่าโดยรวมแล้ว มันมีเขี้ยวเล็บ และมีพิษสงมาแบบเข้มข้นในแทบทุกจุดบนเรือนร่าง ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นมีเสียงที่เล็ดลอดออกมาแบบทุ้มๆแนวโหดๆ เพราะการวางองศาการจุดระเบิดที่ 270 องศาเฉกเช่น sport bike เสียงมันจึงเพราะๆในแบบโหดๆสักหน่อยนะครับ ในขณะเดียวกัน เรื่องของความสะดวกสบายทางเทคโนโลยีต่างๆ นั้น ยังคงมีให้เต็มจนล้นว่างั้นเถอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่ไปในเส้นทางต่างๆ โช้คคอหน้าของโชว่าขนาด 43 มิลลิเมตร ช่วงยุบ 200 มิลลิเมตร ส่วนโคกหลังช่วงยุบ 190 มิลลิเมตร พร้อมสวิงอาร์มอลูมิเนียมที่เป็นแบบไฮบริดกับระบบโช้คเดี่ยว Pro-Link แน่นอนว่ามันให้ความนิ่มนวลเมื่อคุณกุมบังเหียนอยู่บนเส้นทางที่ครุขระสไตล์ออฟโรด นอกจากนี้ระบบไฟเลี้ยวยังเป็นระบบที่ตัดอัตโนมัติ โดยจะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ทั้งที่ล้อหน้าหลัง คือจะสามารถอ่านได้ว่าคุณใช้ความเร็วของล้อหลังในขณะที่เลี้ยวซ้ายหรือขวาอย่างไร มันจะคำนวณออกมาเปิดปิดให้แบบอัตโนมัติ รวมทั้งยังมีสัญญาณไฟฉุกเฉิน อัตโนมัติที่ไฟท้าย เพื่อแสดงให้รถที่ตามหลังได้รู้ว่าคุณลดความเร็วลงด้วยไฟเบรก จะคิดกระพริบให้เห็นและยังมีการติดตั้งระบบการ control ระบบเสียง ผ่านบลูทูธของมือถือของ Honda ก็คือระบบควบคุม ด้วยเสียงสมาร์ทโฟน Honda รวมทั้งช่องเสียบ USB มีให้พร้อม และหน้าจอมิเตอร์เป็น LCD ขนาด 5 นิ้วบอกรายละเอียดครบถ้วน ขมวดปมสรุป จากการเปิดแคตตาล็อกของทั้งสองรุ่นนี้ มันมีรูปแบบสไตล์ที่ต่างกันด้วยตัวมันเอง ในขณะที่ระบบเทคโนโลยีต่างๆ นั้นจัดเต็มที่ไม่น้อยหน้ากัน แต่บนความเหมือนกันของเทคโนโลยีต่างๆ ก็ยังคงมีความแตกต่างด้านรูปลักษณ์ตัวตนของรถแต่ละรุ่น ถ้าคุณเป็นสายลุยหนักบนเส้นทางที่ไม่สวยงามมากกว่ายางดำ เดินทางยาวๆมองไปที่ XL750 TRANSALP ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดูจะเหมาะ ปักหมุดไปที่รุ่นนี้เลยและแน่นอนว่าสำหรับคลาสนี้ที่เป็น adventure bike เหมือนกัน มันอาจมีคู่แข่งมากมายบนลานประลอง แต่หากมองถึงความคุ้มค่าจริงๆ ที่ตัวราคาค่าตัว ความเป็นตำนานกับเรื่องราวของมันนั้นวางใจได้ ถึงแม้ว่าวันนี้ในวันนี้จะมีคู่ท้าชิงมากในตลาดมีหลากหลายยี่ห้อ ทางค่ายปีกนกฮอนด้าก็ใช้กลไกด้านราคาค่าตัว มาเป็นตัวชี้ถึงความคุ้มค่า ให้กับมันแบบกดค่าตัวแบบโหดๆ เพื่อตอบสนองต่อเหล่าสาวกอ adventure bike ตัวจริงนะ จะได้ตัดสินใจกันง่ายๆ เอื้อมถึงได้ง่าย แต่ถ้าอยากจะนั่งขับขี่สบายๆ มียางดำมากกว่า มีระบบให้ด้วย ไม่ลุยหนักแล้วก็ X-ADV750 ก็ดูเหมาะมากกว่ารวมทั้งเส้นทางยาวๆ ก็ยังไหวเบาะนั่งกว้าง นั่งสบายกว่านี้ก็คือหมุด ที่จะง่ายต่อการตัดสินใจของคุณ อีกทั้งบนความเป็น adventure bike ในสไตล์คนของ SUV ยังไม่เห็นมีคู่ต่อสู้บนเวที มันจึงมีทั้งความโดดเด่นที่แตกต่าง และไม่ต้องตัดสินใจอะไรให้มันยาก เพราะมันคงเป็นตัวเดียวที่เป็นทั้ง adventure ที่ผสมผสานทั้งสกูตเตอร์มาไว้ในร่างเงา เน้นขับขี่สะดวกสบายนั่นเอง อีกทั้งเทคโนโลยีก็เข้มข้นฮอนด้าจัดเต็มล้นๆ แบบค่าตัวไม่ต้องพูดถึงเพราะไม่มีคู่ชกในสไตล์นี้ในตอนนี้ คุณเรียกความเท่ได้ยาวนานเลยล่ะครับ ที่สุดนั้นอยู่ที่ความต้องการใช้งานของคุณเป็นหลัก พินิจพิจารณา ในสิ่งที่มีความต้องการบนตัวรถให้ถูกจริตของคุณ แล้วคุณก็จะได้รับความสนุกสนานมีความสุขในทุกเส้นทาง อ้อและอย่าลืมศึกษาระบบการใช้งานต่างๆ ที่มีให้เลือกใช้บนตัวรถให้คล่องด้วยเด้อ หลายสิ่งหลายอย่างรวมทั้งความรู้สึก ที่ได้รับมันอาจเป็นความรู้สึกใหม่ๆ ที่คุณได้รับ เรียนรู้ และเลือกใช้มันให้ถูก และเหมาะกับลักษณะของการใช้งานในเวลานั้นๆ ทั้งหมดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับจากถอดรหัสของข้อมูลในบางจุดจากแคตตาล็อก มาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆ ถ้าจะว่าไปแล้วทั้งสองรุ่นนี้ ต่างมีความน่าสนใจด้วยตัวของมันเอง หวังว่าทุกท่านทุกคน จะมีความสุขและสนุกกับทุกเส้นทาง บนวิถีของทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะใช้รถรุ่นไหนยี่ห้อใด และขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกการเดินทางไม่ว่าใกล้หรือไกล สวัสดีครับอ้อหรือท่านไหนมีอะไร ก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างเด้อครับ เขียนมาในคอมเมนต์ หลายท่านอาจจะซื้อไปขี่ไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ จะได้เป็นวิทยาทานสำหรับท่านที่อยากทราบ และกำลังหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ขอขอบคุณครับ และอย่าลืมมีอะไรก็ชี้แนะด้วยนะครับ รวมทั้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยเด้อครับ กราบคารวะมายัง สหายสายสองล้อทุกท่านครับ